สวัสดีครับผม Coach Aof นะครับกับช่องวิ่งไงดีก็วันนี้ก็จะพามาดู คลิปที่ลูกศิษย์ผมทำการฝึกซ้อม ในการวิ่ง ห้า กิโลเมตรนะครับคือแบบฝึก ห้า กิโลเมตร แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวิ่ง สี่ กิโลเมตร เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือน test แข่งนะครับแล้วก็ตามด้วยช็อตระบบหายใจครับวิ่ง สองร้อย นะครับใน pace สองครึ่งก็คือ สามสิบถึงสามสิบสอง วินาที ต่อด้วยพัก สามสิบ วินาทีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับ นักวิ่งทั่วไปนะครับซึ่งคลิปที่ผมทำนี้ก็เป็นนักวิ่งระดับที่เรียกว่าจะเรียกเข้าขั้นค่อนข้างจะเป็นแนวหน้าแล้วก็ elite แล้วนะครับ แต่ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยก็เพื่อให้ดูเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างว่านักกีฬาที่เขาผ่านการฝึกมาแล้วนะครับจังหวะการก้าวการทำเกมนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ stroke การวิ่งในแต่ละก้าวเนี่ยเขามีเทคนิคการวิ่งอย่างไรแต่ที่ผมนำคลิปนี้มาให้ดูนะครับไม่ใช่จะมาอวดว่าโอ้ลูกศิษย์ของผมวิ่งเก่งนะครับจริงๆมีคนที่เก่งกว่าลูกศิษย์ผมเยอะแยะแล้วก็มีโค้ชอีกหลายโค้ชที่สามารถสร้างนักกีฬาได้เก่งกว่าผมนะครับอ่าแต่ที่ผมนำมาให้ดูก็อย่างที่ผมบอกครับเป็นกำลังใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถวิ่งแบบนี้ได้นะครับถ้าคุณผ่านการฝึกซ้อมที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าซ้อมเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
มาถึงขั้นตอนการอบอุ่นร่างกายนะครับ เริ่มด้วยการ jogging warm up อุ่นร่างกายนะครับ ให้กล้ามเนื้ออุ่นขึ้น ตามด้วยการ drill และการ stride ครับผม น้องคิวเป็นคนวิ่งที่มี stride length ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าวงรอบในการเก็บขาก็ยังถือว่าช้าอยู่ ครับ ส่วนน้องฟิตีก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยใช้ท่า C skip และ C run นะครับ ในการแก้ให้เก็บขาให้เร็วขึ้นนะครับ
ขึ้นระหว่างที่เดิม อ่าแต่เออดึงดึงให้มันเป็นวงรอบเห็นปะปั๊บ วางที่เดิมหรือวางใต้ตัว เออใต้ตัวดึงปึ๊บแล้วเก็บแล้วเร็ว เออ เออ ปัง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 
การวิ่งนะครับผมก็จะมีการอธิบายประกอบนะว่า ทำไมต้องวิ่งด้วยช่วงก้าวแบบนี้นะครับ ควรจะวิ่งความถี่วงรอบเท่าไหร่ ระยะก้าวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีหลายคนถามมาเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปนะครับ ในช่วงที่น้องวิ่งเทสนะครับผม หลังจากจบการวอร์มนะครับ ก็มีการทำสมาธิเตรียมพร้อมที่จะออกวิ่งนะครับ ซึ่งในการวิ่งวันนี้ช่วงแรกก็จะให้พี่ตีในการดึงให้โลแรกนะครับ เกมวันนี้ก็ผมจะให้คุมที่ สามนาทีสิบนะครับต่อกิโล แต่ว่าพี่ตีก็ดึงโลแรกไปค่อนข้างเร็วพอสมควรครับ สองนาทีห้าสิบแปดถึงสามศูนย์ศูนย์เลยทีเดียว ก็อย่างที่ผมบอกครับในการวิ่งของแต่ละคนนะครับ ก็จะมี stride length และ cadence ที่แตกต่างกันนะครับ การวิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะก้าวหรือความถี่ของวงรอบเนี่ย ผมบอกเสมอว่ามันต้องดูสรีระของนักกีฬานะครับ ดูอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า น้องตีเนี่ยมีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ น้องคิวก็ใกล้เคียงกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ระยะก้าวนะครับ ของน้องตีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบไปอยู่ถึงเมตรหกสิบเซนนะครับ แต่ cadence เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะมาดูน้องคิวนะครับ การก้าวของน้องคิวเนี่ย ต่อหนึ่งก้าวเนี่ยหนึ่ง stride length ของน้องคิวเนี่ยจะอยู่ที่เมตรเก้าสิบจนถึงสองเมตรนะครับ อ่าส่วน cadence เนี่ย น้องคิวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้นะครับ แต่ pace ที่ใช้วิ่งกันอยู่นะตอนนี้ก็คือ pace สามนาทีสิบนะครับโดยเฉลี่ย แต่ว่าโลแรกเนี่ยก็คือเร็วนะครับในสามศูนย์ศูนย์ อ่าจะเห็นว่า ทั้งสองคนเนี้ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ วงรอบเนี่ยน้องตีเร็วกว่าเยอะ แต่ pace ที่ใช้เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับอ่ะมาดูค่าเฉลี่ยตรงกลางน้องฟิตีนะครับ น้องฟิตีสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่า cadence ที่ใช้ ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ stride length ที่ใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด ประมาณนี้เกือบเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็สูงเท่าความสูงของตัวเขาเองนะครับ อ่าถามว่า แล้วทำไมสองคนนี้ทำไมทำไมต้องต่างกันนะครับ ก็คือว่า อ่านักกีฬาเนี่ยจะถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับศูนย์ถ่วงของร่างกายเนี่ยจะต่างกัน น้องคิวจะมีศูนย์ถ่วงร่างกายที่สูงกว่า ช่วงขานี่ยาวกว่า ส่วนน้องตีเนี่ยศูนย์ถ่วงจะต่ำกว่านะครับ ช่วงขาเนี่ยสั้นกว่า เพราะฉะนั้นนักวิ่งที่มีศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่าเนี่ยรอบขาเขาจะเร็วกว่าโดยธรรมชาตินะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปไปเพิ่มไอตัวรอบขาเขามากนะครับ อ่าแต่ถ้าเขาวิ่งแบบนี้แล้วเขาสบาย ถามว่าผมจะต้องไปเพิ่ม stride length ไหม ก็ไม่จำเป็นนะครับ ถ้า pace เท่านี้แล้วเขาวิ่งได้สบาย แต่กลับมาดูน้องคิวเห็นไหมครับ น้องคิวถ้าผมจะต้องการทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้น เขาก็ต้องเก็บขาเร็วขึ้น เมื่อเก็บขาเร็วขึ้น cadence ก็เพิ่มขึ้น ความเร็วที่ได้ก็จะมากขึ้นนะครับ อ่าน้องคิวเนี่ยก็คือตอนนี้ผมทำ stride length มาก็อยู่ สอง เมตร ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า elite แหละ ความแข็งแรงก็ถือว่าสูงพอสมควร stride length เลยมาได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนน้องตีเนี่ย ผมจำเป็นจะต้องทำไหมเพื่อให้ stride length ได้เกือบ สอง เมตร ถ้าในมุมของนักกีฬาที่เป็นสรีระแบบนี้นะครับ คือช่วงขาสั้นเนี่ย เราเพิ่ม cadence จะง่ายกว่า ถ้าเราไปเพิ่ม stride length เนี่ย ถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้ แต่มันไม่ถนัดกับฟอร์มการวิ่งของเขา ก็คือขัดต่อสรีระของเขานั่นเองนะครับ ส่วนฟิตีเนี่ย ช่วงขาเขาก็ค่อนข้างสมดุลนะครับ เขาสามารถจะเพิ่มได้ทั้ง cadence เพิ่มได้ทั้ง stride length แต่สิ่งที่ผมทำให้เขาก็คือตอนนี้ช่วงแรกเนี่ย ผมให้เพิ่ม stride length ก่อน เมื่อ stride length มันสุดแล้วนะครับ ค่อยไปไล่เพิ่ม cadence เพื่อให้ pace เนี่ยมันสมดุลต่อการใช้ก็คือว่า ให้ pace เนี่ย มันได้คงที่และน้องอ่ะวิ่งประหยัดพลังงานมากที่สุดครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญเลยก็คือ running economy จะต้องวิ่งให้ประหยัดพลังงานเหนื่อยน้อยที่สุดเหมาะสมกับตัวนักกีฬานะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดว่าจำเป็นจะต้องรอบขา หนึ่งร้อยแปดสิบ stride length สองเมตร อันนี้ไม่เกี่ยว มันต้องดูความเหมาะสมของนักกีฬาแต่ละคนครับ
วิ่งแซงรถยนต์นะครับ
ตอนนี้น้องคิวก็หลุดมาคนเดียวแล้วครับ ไม่มีใครตาม ก็ค่อยๆคุม pace คุมเกมตัวเองไปนะครับ pace เฉลี่ยอยู่ที่ สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสอง นะครับ ตามเกมที่เคยฝึกซ้อมกันมาที่วิ่ง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ วิ่ง สองพัน Competitive Pace Tempo ก็เคยวิ่ง pace นี้มาก่อน คราวนี้เราก็เอา pace ตรงเนี้ยมาต่อกันนะครับ ให้น้องวิ่งคุมเกม สามหนึ่งศูนย์ ไป ดูน้องก็คุมได้ดีนะครับ ดีกว่าแรกๆที่ซ้อมเยอะนะครับ ซึ่งย่านเนี้ยคือเป็นย่านที่ค่อนข้างถือว่าเร็วสำหรับน้องนะครับ เพราะก่อนหน้านี้น้องวิ่ง สิบ โลอยู่ สามสิบสาม สามสิบสี่ ตอนนี้เราจะกดลงไป สิบ โล สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ซึ่งตอนนี้นะครับ เป้าหมายก็คือว่าการก้าวสู่แนวหน้าเต็มตัวและ คนที่เราจะแข่งด้วยก็คือกลุ่มเราพี่ๆนักวิ่งทีมชาตินะครับ เอ่อ หลายคนก็เคยถามว่า เออ มันยากไหมโค้ชที่มันต้องใช้เวลานานขนาดนี้ ผมตอบได้เลยว่ายากมากนะครับ คุณต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับ การสะสมไมเลจต่อสัปดาห์เนี่ย อย่างน้องคิวเนี่ย เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะมีรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการฝึก Interval Tempo ฝึก Competitive Pace Tempo ฝึก Easy ฝึก Moderate อ่า ฝึก Long Run ในแต่ละชนิดนะครับ มี Fartlek ด้วยอะไรด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่ ที่ ที่แต่ละคนจะทำได้ ระเบียบวินัยครับ คือตัวตัดสินที่ว่าใครจะไปสู่แนวหน้าได้หรือไม่นะครับ
ตามไปน้อง
ช่วงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็ประคองเกมตัวเองไปนะครับ ให้ครบระยะ สี่ กิโลเมตร ในการวิ่ง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้ว ถึงว่า ไม่ได้มีคู่แข่งมาบี้นะครับ แต่ว่าเกมการวิ่งนี่ก็เกือบจะหัวใจติดแม็กเลยนะครับ ในการซ้อมลักษณะเนี้ย ที่ผมเอาน้องตีมาลากเนี่ยเพื่อที่จะกระตุ้นเกมการวิ่งเนี่ยให้มันไม่เฉื่อยมากเกินไปนะครับ ให้น้องออกเนี่ยกล้าที่จะวิ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยผมก็จะเอาน้องตีมาดึงในโลสุดท้ายอีกนะครับ เพื่อเพื่อทำเวลาให้ได้นะครับ ในแบบฝึกรูปแบบนี้เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าควรจะมีการฝึกนะครับ ให้มีความเร็วแบบเนี้ยสร้างความเร็วในใกล้ใกล้เคียงกับการแข่งขันเนี่ยมาก่อนนะครับ ในการซ้อม สิบ โลเนี่ยเป้าหมายในการฝึกช่วงแรกเนี่ยต้องทำเวลา ห้า โลให้ดีก่อน พอ ห้า โลดีเสร็จแล้ว ค่อยไปขยับเพิ่มเป็น เจ็ด โล แปด โลนะครับ แล้วก็ยืน สิบ โลให้ได้นะครับ ระบบพลังงานที่ใช้เนี่ย ห้าพัน เมตร หมื่น เมตร ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นในในการฝึกจะเรียกว่า add on ก็ได้ครับ ก็คือค่อยๆ add เข้าไปทีละโล สอง โล โล สอง โลนะครับ แรกๆเราอาจจะยืนอ่ะสามโล สี่ โลนะครับ ต่อไปก็เพิ่มเป็น หก โล เจ็ด โลอ่ะ แล้วก็ แปด โล ถ้ายืนได้สัก แปด โลเนี่ย แล้วบวกกับการวิ่ง sprint ท้ายเข้าไปเนี่ย เด็กสามารถวิ่งได้แน่นอนครับว่า หมื่น เมตรเนี่ยวิ่งวิ่งให้ตาม pace ที่ที่เขาซ้อมมาเนี่ย เช่น สามเอ็ด สามสอง เนี่ยเขาสามารถคุมอยู่ครับ นี่น้องก็เริ่มดูเหนื่อยครับ ส่ายหัวไปมาดูมอเริ่มมองดูนาฬิกาแล้วก็ใกล้ครบหรือยังก็เข้าช่วงโลสุดท้ายนะครับ น้องก็ต้องรีบวิ่งทำเวลาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะมีพี่ตีมาช่วยดึงนะครับ เพื่อทำเวลา ในข้อบกพร่องนะครับของน้องคิวเนี่ยผมก็ยังต้องแก้เรื่องการเก็บขาและการแช่เท้านะครับ ที่ผมพยายามฝึกให้ฝึก C skip C run นะครับ คือให้น้องเนี่ยเก็บขาได้ไวขึ้น วงรอบขาของน้องเนี่ยยิ่งวิ่งพอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยรอบขาน้องจะตกตกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแก้ตรงนี้ได้สามารถคุม cadence ได้นะครับ แล้วรักษา stride length ให้ได้เท่าเดิมเนี่ย pace ของน้องเนี่ยอาจจะยืนได้ pace ที่ สามสิบ เลยนะครับ สามศูนย์ศูนย์เนี่ยยืนได้เลย ถ้าน้องคุมได้ถึงตรงนั้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเข้าขั้นนักกีฬาทีมชาติได้เลยนะครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลาครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาค่อยๆพัฒนาค่อยๆเก็บสะสมกันไปครับ
คุยน่าได้ดูตอนปลายนะพี่ดิว วันนี้อีกประมาณนาทีนึงแล้ว
นี่ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ พี่ตีก็กลับมาดึงเพื่อที่จะ พยายามให้น้องคิววิ่งทำเวลาสปรินต์นะครับในช่วงท้าย ประมาณ แปดร้อยเมตรสุดท้ายนะครับ พยายามดึงอย่างเต็มที่ครับ คือพี่ตีก็วิ่งสบายครับ พี่ตีพักไปนาน แต่ว่าน้องคิวก็เหนื่อยแล้ว มองแล้วมองอีกเมื่อไหร่จะครบระยะสักทีนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรนะครับผม ก็ประคองประคองไปเรื่อยๆ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวเลยเลยจุดที่ผมยืนตรงนู้นนะครับ ก็ จะเข้ารอบสุดท้ายแล้ว เลยไปไล่สัก สองสามร้อย เมตรอะครับ อีกนิดเดียวนะครับ จะครบรอบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็พยายามตะโกนไล่หลังอยู่ว่าให้พยายามเก็บขาเร็วๆ เก็บขาเร็วๆนะครับ คือน้องคิวพย- อ่า พยายาม เวลาจะวิ่งเร่งเนี่ย พยายามก้าวขายาวนะครับ ซึ่ง เขาคิดว่าเพจมันจะเร็วขึ้น แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เพจเขาจะยิ่งตกเพราะเขาลอยสูงเกินไปครับ ผมพยายามก้าว อ่ะ เร่งขา เร่งขา เก็บขาเร็วๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้สปรินท์ท้ายแล้วครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรท้าย อ่ะ สองร้อย เมตรสุดท้ายครับ อ่า สปรินท์ร้อยสุดท้ายแล้วครับ นิดเดียว ใส่เต็มที่ แต่ตัวท่อนบนน้องก็ยังโยกอยู่ครับ แต่ว่าหัวนี่ก็ยังไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวต้องแก้กันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราดูผลงานว่าปลายปีจะลง สามสิบสอง หรือเปล่านะครับ นิดเดียว จะเข้าเส้นแล้วครับผม โอเค เข้าเส้นแล้วครับ สำหรับน้องคิว
เรียบร้อยครับสองชุด ยังชิวครับยังชิว <laughs> เจอกล้องเหนื่อยไม่ได้
ครับฟิตีก็จะห่างประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ก็คิวก็ไปดึงในร้อยเมตรสุดท้าย เต็มที่ครับฟิตี หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก คิวก็พยายามเร่งให้เพื่อนทำเวลาให้ดีๆนะครับ โอเค จบแล้วฟิตีเฉลี่ยออกมาเป็นสามสองห้านะครับ อ่าก็อยู่การฟื้นสภาพนะครับ ประมาณห้านาที ต่อจากนั้นก็จะเป็น อ่า section นะครับ การช็อตระบบหายใจ จะวิ่ง pace อ่าประมาณสองครึ่งนะครับ สามสิบถึงสามสิบสอง วินาทีต่อ สองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการพัก เดินไปเดินมาประมาณ สามสิบ วินาที แล้วก็ออกต่อเลยนะครับ ห้า ชุด การวิ่งใน section นี้นะครับ ก็เป็นการเน้นการใช้ความเร็วนะครับ ฝึกระบบพลังงาน anaerobic นะครับ คือฝึกให้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาเกิดความล้านะครับ anaerobic lactic คือเกิดความล้าอย่างเต็มที่ นะครับ แล้วก็ให้ร่างกายพยายามฝืนมันไปให้ได้นะครับ ช่วงนี้จะเหนื่อยมากครับผม หายใจก็ไม่ทัน แล้วก็ยังต้อง sprint อีกครับ ซึ่งในช่วงนี้ผมก็จะตะโกนบอกน้องทุกครั้งนะครับว่าให้คุมรอบขาคุมรอบขาเก็บขาเร็วๆนะครับ เพื่อไม่ให้เพจการวิ่งเนี่ยมันหลุดนะครับ พยายามทำเวลาล็อกให้ได้ในเพจสองครึ่งนะครับ
โอ้ยเสียว
ก็จะเหลืออีกประมาณสองเที่ยวนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็น้องเกิดอาการล้าเต็มที่นะครับ เพราะว่า ช่วงแรกก็ในสี่กิโลก็วิ่งกันมาเต็มที่แล้วนะครับ ต้องมาวิ่งกดเวลาให้อยู่อีกนะครับ เนี่ยอันนี้คือเที่ยวที่สี่แล้ว น้องก็จะเริ่มหมดนะครับ ส่วนเที่ยวสุดท้ายนี่คือแทบวิ่งก้าวขาไม่ออกแล้วครับ นี้ก็จะเป็นกองเชียร์นะครับ พี่ตีกับน้องไตเติ้ล น้องไตเติ้ลเหมือนรู้สึกจะตกใจนะ ไม่เคยเห็นคนลงคอร์ดเร็วขนาดนี้นะครับ เพราะปกติน้องก็ไม่ ซ้อมเองนะครับ น้องก็ ไม่เคยเห็นใครจะมาวิ่งลงคอร์ดล็อกประมาณ เพจสองครึ่งอย่างนี้ครับ แล้วพักแป๊บเดียว เดี๋ยวต่อไปไม่ต้องกลัวครับ น้องไตเติ้ลโตขึ้นก็ได้ฝึกแน่นอนครับ ตารางแบบนี้ พาน้องมาดูก็เป็นแรงบันดาลใจครับ เขาจะได้มีกำลังใจในการฝึกซ้อมต่อไปครับ อันนี้คือเที่ยวสุดท้ายครับ ผมก็ตะโกนบอกน้องว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ จะจบแล้ว พยายามวิ่งทำเวลาอย่างเต็มที่นะครับ น้องคิวเที่ยวสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ส่วนน้องฟิตีก็จะวิ่งพอดีนะครับที่ สามสิบสอง วินาที สุดท้ายก็แสดงความยินดีกับ Nike ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Nike อย่างมากที่สนับสนุน Coach Aof ครับผม ขอบคุณทีมคอนะครับ อีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับ ที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆ ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกศิษย์ทีม Coach Aof ครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม